เคยไหมครับ ที่การตัดสินใจผิดพลาดเพียงครั้งเดียวในชีวิต มันเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตลอดกาล สำหรับผมเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนนั้น มันไม่ใช่แค่เปลี่ยน แต่เป็นเหมือนตราบาปที่ฝังลึกอยู่ในความทรงจำทำให้ผมไม่กล้าขับรถคนเดียวในเวลากลางคืนอีกเลย เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อหลายปีก่อน สมัยที่ผมยังทำงานเป็นเซลส์แมน ต้องขับรถเดินทางไปต่างจังหวัดอยู่บ่อยๆ วันนั้นผมต้องไปพบลูกค้าที่จังหวัดปราจีนบุรี การเจรจาทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี แต่กว่าจะเสร็จสิ้นก็ล่วงเลยไปจนเกือบจะสองทุ่มแล้ว โดยความที่อยากจะกลับบ้านให้เร็วที่สุด ผมตัดสินใจเปิดแผนที่ในโทรศัพท์เพื่อหาทางลัด แทนที่จะวิ่งบนถนนสายหลักที่คุ้นเคย แอปพลิเคชันแนะนำเส้นทางหนึ่งซึ่งเป็นถนนรองที่ตัดผ่านหมู่บ้านและพื้นที่การเกษตร มันบอกว่าสามารถย่นระยะทางไปได้เกือบ สี่สิบ กิโลเมตร ตอนนั้นผมคิดแค่ว่า เยี่ยมเลย ถึงบ้านเร็วขึ้นเป็นชั่วโมง โดยไม่ทันได้ฉุกใจคิดเลยว่า ทางลัดในตอนกลางคืน มันอาจจะไม่ได้พาเราไปสู่จุดหมายเสมอไป ช่วงแรกของการเดินทางถนนก็ดูดี มีแสงไฟจากบ้านเรือนและร้านค้าประปราย แต่เมื่อขับลึกเข้าไปเรื่อยๆ แสงไฟก็เริ่มน้อยลง น้อยลง จนกระทั่งเหลือเพียงความมืดมิด ที่ถูกฉาบไว้ด้วยแสงไฟจากหน้ารถของผมเท่านั้น สองข้างทางไกลเป็นทุ่งนาและป่ารกทึบ ไม่มีบ้านคน ไม่มีรถสักคันสวนมา บรรยากาศเริ่มวังเวง ผมพยายามเปิดเพลงฟังดังๆ เพื่อกลบความเงียบ แต่ในใจก็เริ่มรู้สึกไม่ดี สัญญาณโทรศัพท์ก็ขาดขาดหายหายจนดับไปในที่สุด ผมได้แต่ภาวนาว่า ถนนเส้นนี้มันจะสิ้นสุดลงเร็วๆ เรื่องที่ผมกลัวที่สุดก็เกิดขึ้น เครื่องยนต์ของผมเริ่มกระตุกสองสามครั้ง ก่อนที่ไฟหน้าปัดจะกระพริบพรึบ แล้วทุกอย่างก็ดับวูบลง รถไหลไปตามแรงเฉื่อยอีกนิดหน่อยก่อนที่จะหยุดนิ่งสนิทอยู่กลางความมืด ผมพยายามสตาร์ทรถซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็มีเพียงเสียงแชะแชะที่แห้งแล้งตอบกลับมา บ้าเอ้ย มาเสียอะไรตอนนี้วะ ผมสบถออกมาอย่างหัวเสีย ความรู้สึกโดดเดี่ยวและอ้างว้างถาโถมเข้ามาอย่างรุนแรง ผมมองออกไปนอกหน้าต่าง แต่ก็เห็นเพียงความมืดดำสนิทที่มองไม่เห็นแม้แต่เงาของต้นไม้ ผมนั่งนิ่ง ๆ อยู่ในรถ พยายามตั้งสติและคิดว่าจะทำอย่างไรต่อดี จะให้นั่งรอจนเช้าก็คงไม่ไหว หรือจะลองเดินหาบ้านคนเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่การเดินไปตามถนนมืด ๆ แบบนี้มันก็ดูเสี่ยงเกินไป ในขณะที่กำลังสับสนอยู่นั้นเอง หางตาของผมก็เหลือบไปเห็นบางอย่าง ไกลออกไปข้างหน้า ตรงสุดปลายแสงไฟหน้ารถที่ส่องไปถึงมีเงาตะคุ่มคุ่มๆของใครบางคนกำลังยืนอยู่ ผมเพ่งมองอย่างไม่แน่ใจ เป็นคนจริง ๆ หรือเปล่า หรือผมตาฝาดไปเอง เงาดำนั้นค่อยๆ ขยับ เดินตรงมาทางรถของผม อย่างช้าๆ ผมรู้สึกใจชื้นขึ้นมาทันที อย่างน้อยก็มีคนผ่านมา บางทีเขาอาจจะช่วยผมได้ ผมตัดสินใจเปิดประตูลงจากรถ ก้าวออกมายืนรอเพื่อจะโบกขอความช่วยเหลือ ร่างนั้นเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ใกล้เข้ามา จนผมเริ่มมองเห็นรายละเอียดชัดขึ้น เป็นผู้ชาย รูปร่างสูงโปร่ง สวมเสื้อเชิ้ตสีขาวเก่าๆ กับกางเกงขายาวสีดำ แต่แล้ว หัวใจของผมก็แทบจะหยุดเต้นเมื่อร่างนั้นเดินเข้ามาอยู่ในระยะที่แสงไฟส่องถึงเต็มที่ สิ่งที่ผมเห็นมันคือร่างของผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่มีหัว บนบ่าของเขามีเพียงลำคอที่เว้าแหว่ง และรอยเลือดที่แห้งกรังติดอยู่กับปลกเสื้อ แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว คือมือข้างซ้ายของเขา ที่กำลังหิ้วหัวของตัวเองไว้เหมือนกำลังถือตะกร้า ใบหน้านั้นซีดขาว ดวงตาทั้งสองเบิกโพลงจ้องมองมาที่ผมอย่างว่างเปล่า แต่ริมฝีปากกลับกำลังยิ้ม มันเป็นรอยยิ้มที่กว้างจนแทบจะฉีกไปถึงใบหู มันเป็นรอยยิ้มที่ไม่มีความเป็นมิตรใด ๆ เจือปนอยู่เลย ผมยืนตัวแข็งทื่อเหมือนถูกสาป ขาทั้งสองข้างหนักอึ้งเหมือนมีใครเอาแท่งปูนมาถ่วงไว้ ลมหายใจติดขัดอยู่ในลำคอ สมองของผมขาวโพลนไปหมดแล้ว ไม่สามารถสั่งการอะไรได้อีกต่อไป ทำได้เพียงจ้องมองร่างไร้หัวที่กำลังเดินตรงเข้ามาหาผม ช้าๆ เสียงฝีเท้าที่ย่ำอยู่บนถนนลาดยางมันดังกึกกึกกึก ประสานกับเสียงหัวใจของผมที่เต้นรัวเหมือนกลองสงคราม ร่างนั้นเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้ารถของผม ห่างออกไปไม่ถึงสามเมตร มันหยุดยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่มือขวาที่ว่างอยู่ จะค่อยๆยกขึ้น แล้วก็ชี้มาที่ผม จากนั้นก็ชี้กลับไปที่หัวที่ตัวเองถืออยู่ สลับไปมาเหมือนกำลังจะบอกอะไรบางอย่าง แล้วสิ่งที่น่าสยดสยองที่สุดก็บังเกิดขึ้น ริมฝีปากบนหัวที่ถูกหิ้วอยู่นั้น มันขยับครับ มันขยับพูดออกมาเป็นเสียงแหบโหยที่ฟังดูเหมือนเสียงลมลอดผ่านช่องว่าง
น้อง น้องชาย เห็น เห็นตัวข้าไหม
เสียงนั้นมันก้องอยู่ในหัวผม ร่างกายผมสั่นเทิมอย่างควบคุมไม่ได้ ผมอยากจะกรีดร้องออกมาให้สุดเสียง แต่กลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาจากลำคอ ผมอยากจะวิ่งหนี แต่ขาก็ก้าวไม่ออก ร่างไร้หัวนั้นเริ่มก้าวเดินอีกครั้ง มันเดินอ้อมมาทางฝั่งคนขับ ตรงมาที่ผม สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของผมตื่นขึ้นมาในวินาทีนั้น ผมถลนกลับเข้าไปในรถ ลนลานปิดประตูและกดล็อกทันที มือไม้สั่นจนทำอะไรแทบไม่ถูก ผมบิดกุญแจสตาร์ทรถอีกครั้งอย่างบ้าคลั่ง แชะ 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 พรึม ราวกับมีปาฏิหาริย์ เครื่องยนต์ติดขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ ผมไม่รอช้า รีบเข้าเกียร์แล้วเหยียบคันเร่งจนจมมิด รถพุ่งทะยานออกไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ผมไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมอง ทำได้เพียงขับหนีไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมขับรถเหมือนคนเสียสติไปตลอดทาง น้ำตาไหลพราง เหงื่อแตกท่วมตัว หัวใจเต้นระรัวจนแทบจะทะลุออกมานอกอก ผมไม่รู้ว่าขับมานานเท่าไหร่ จนกระทั่งเริ่มเห็นแสงไฟจากถนนสายหลักอยู่ลิบๆ ผมรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ เมื่อรถเข้าสู่ถนนใหญ่ที่มีรถราสัญจรไปมา ผมจึงค่อยๆผ่อนความเร็วลง แต่ก็ยังไม่กล้าจอด ผมพยายามปรับลมหายใจให้เป็นปกติพลางยกมือขึ้นปาดน้ำตา และเพื่อความแน่ใจ ผมจึงเหลือบมองกระจกมองหลัง เพื่อดูให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรตามมา ภาพที่ผมเห็นในกระจกทำให้โลกทั้งใบของผมพังทลายลงมาอีกครั้ง บนเบาะหลัง หัวของผู้ชายคนนั้น มันกำลังหันหน้ามาทางผม ดวงตาเบิกโพลง และริมฝีปากก็ยังคง ยิ้มให้ผมอยู่